มาถึงเมนูที่ 3 กันแล้วนะคะ เมนูนี้เนี่ยเจนต้องชอบแน่นอนเพราะมันคือสลัด
คือ อุ้ยชอบ
Couscouse Salad ค่ะ แต่ว่าส่วนผสมพิเศษของมันอยู่ตรงนี้เลย เป็นข้าวคุชคุช
ค่ะ
นิยมทานกันมากเลยนะคะ ในแถบเมดิเตอร์เรเนียน
ค่ะ
เวลาหุงออกมาแล้วเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆข้าวฟ่างของไทย วิธีหุงเนี่ยพิเศษมากๆ
ทำยังไงคะ
ใส่น้ำมันเมล็ดชาของแม่จ๋าใส่ลงไปในข้าว1/4ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ไปต้มกับน้ำสต๊อก
ค่ะ
เดี๋ยวจะปิดไว้นะคะ ส่วนเจนเนี่ยจะทำสลัด
ได้ค่ะ
กินแค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ แต่ว่าเราสองคนจะพิเศษกว่านั้นนะคะ ด้วยข้าว Couscouse ค่ะ
ใส่ลงไปเลย
ไปเลย Couscouse Salad เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ